ฉีดเอาเนื้อมนุษย์เข้าไปในหน้านะ
ฮะอะไรนะขวดนี้มีเนื้อมนุษย์อยู่ข้างในเหรอครับแล้วราคาหลายหมื่นด้วยเดี๋ยวไปถามคุณหมอเลยครับว่ามันคืออะไรกันแน่
บอกว่าเป็นเนื้อมนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราอะฉีดเอาเนื้อมนุษย์เข้าไปในหน้านะแต่ยากลุ่มพวกนี้ครับมันช่วยในการกระตุ้นให้เนื้อเราอะหรือคอลลาเจนของเราเนี่ยมันสร้างใหม่ได้พออนุภาคพวกนี้มันเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เซลล์สร้างคอลลาเจนหรือเซลล์ที่สร้างเนื้อเยื่อเนี่ยมันสร้างขึ้นมาใหม่ทำให้ผิวบริเวณนั้นเนี่ยที่มันมีความยืดมีความหย่อนมีความตอบเนี่ยมันช่วยในการกระตุ้นให้เนื้อเราอะหรือคอลลาเจนของเราเนี่ยมันสร้างใหม่ได้เกิดความฟูขึ้นได้แล้วแต่ปริมาณที่เราใช้
โปรแกรม Sculptra เนี่ยมันไม่ใช่แค่ฟิลเลอร์ที่ฉีดแล้วเติมเต็มทันทีนะครับ
แต่มันกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสร้างคอลลาเจนของตัวเองแปลว่าสิ่งที่เราเห็นหลังจากทำเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในหน้านะครับมันคือสิ่งที่ตัวเราเองนะครับสร้างขึ้นมาเองนะครับจากใต้ผิวหนังของเราค่อยๆฟื้นฟูนะครับเป็นธรรมชาติแล้วก็อยู่ได้นานนะครับเหมาะคนที่อยากย้อนวัยแบบไม่โป๊ะไม่บวมนะครับแล้วก็ไม่ fake ด้วยโดยเฉพาะคนที่เริ่มหน้าตอบแก้มแบนหรือว่าโครงหน้าที่มันค่อนข้างหย่อนไม่ยืดหยุ่นนะครับรู้สึกว่าตัวเองผิวไม่เด้งเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับเพราะนี่คือหัตถการที่ต้องใช้เทคนิคที่สูงมากถ้าฉีดผิดชั้นนะครับกระจายยาไม่ดีอาจจะเกิดก้อนพังผืดนะครับหรือว่าไม่เห็นผลเลยก็ได้นะครับ
คือมันอาศัยทั้งเทคนิคของการฉีดหรือการดีไซน์ใบหน้าด้วยเช่นตรงไหนควรมีตรงไหนไม่ควรมีตรงไหนอันตรายที่จะฉีดก่อให้เกิดการอุดตันเนื้อเยื่อการอุดตันเส้นเลือดได้เรื่องพวกนี้มันเป็น detail มากๆไม่ใช่แค่ความสวยงามแต่เป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยเทคนิคคือตัวกำหนดผลลัพธ์ไม่ได้แปลว่าคุณซื้อยาขวดเดียวกันฉีดออกมาผลลัพธ์จะเหมือนกัน
ที่ DSK นะครับหมอจะวิเคราะห์โครงหน้าแบบละเอียดวางแผนเชิงลึกแล้วก็ใช้เทคนิคเฉพาะตัวในการกระจายยานั่นเองครับดีไซน์ให้เหมาะกับปัญหาแต่ละคนจริงๆนะครับฉีดแบบ personalize นะครับที่นี่นะครับไม่ได้ฝึกมาแค่ฉีดแค่สวยอย่างเดียวแต่ต้องปลอดภัยด้วยหมอที่นี่ไม่ได้หยุดแค่ผ่านการ train นะครับแต่ต้องอัปเดตเทคนิคจากงานวิจัยทั่วโลกนะครับ
ทั้งจากการเรียนรู้ผ่านในประเทศเองรวมถึงการเรียนรู้จากต่างประเทศการเรียนรู้จาก global speaker เทคนิคจากประเทศต่างๆหลายประเทศ
สุดท้ายนะครับ Sculptra เนี่ยอาจจะดูเป็นแค่ขวดยาใสๆราคาหลายหมื่นแต่ในมือหมอที่มองลึกและเข้าใจโครงหน้าเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างเนื้อมนุษย์ที่ผมบอกไปตอนต้นนั่นเองที่ไม่ใช่แค่ฟื้นฟูแค่หน้าแต่เปลี่ยนความมั่นใจของเราไปด้วยนะครับขวดแค่นี้ไม่ใช่ว่าใครจะมาหยิบไปฉีดก็ได้นะครับต้องเป็นหมอที่เก่งจริงๆครับ
ครับ